Taze Play Hard แฟชั่นของมันต้องมี สวัสดีและยินดีต้อนรับน้องพี่ทุกท่านเข้าสู่ Channel taze Play Hard กันนะครับผม ขณะนี้ก็มาอยู่กับผมพี่ตุตาในรายการ How to Dead Cells ส่วนคลิปนี้พี่ตาก็จะมาโชว์และบอกวิธีหา outfit ทั้งหมดที่มีในเกมนะครับผม Credit ข้อมูลคลิปนี้ก็ได้นำมาจาก Dead Cells Wiki หมวด Outfit รวมกับประสบการณ์การเล่นของพี่ก็ได้แนบลิงก์ไว้ในช่องรายละเอียดคลิปแล้วเพื่อเอาไว้น้องพี่อยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครอยากมาฟังพี่ร่ายยาวก็มาดูต่อก็ได้เลย Outfit จะเป็นชุดของ B-Head หรือตัวละครของเรานั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะหามาได้จากการค้นหา Blueprint และใช้เซลล์ปลดล็อกได้ที่ห้อง Collector ครับ เช่นเดียวกับการอัปเกรดหรือไอเทมอื่นๆเนาะ เมื่อปลดล็อกชุดใหม่จาก Collector อย่างน้อย 1 ชุดแล้ว ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยการเข้าไปในร้านตัดเสื้อ ร้านจะอยู่ก่อนที่จะเข้าด่านแรกนะครับผมสำหรับชุดแต่งกายที่ drop มาจากศัตรูสามารถใช้ Hunter Grenade ได้ โดยพี่ได้อธิบายวิธีการใช้งานไปแล้วในคลิป How to Dead Cells ตอนอื่นๆนะ ก็สามารถเข้าไปกดดูได้ใต้คำอธิบายได้เลยครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยจากชุดแรกดั้งเดิมที่เรามี Classic Outfit มีอยู่แล้วไม่ต้องหานะ 2. Golden Outfit ครับ ไปเอาชุดได้ที่ Specialist Shop ในด่านแรกโดยต้องจ่ายในราคา 10,000 โกลหรือพังประตูยอมโดน 50 คิวเคิร์ดครับ 3. Legendary Warrior Outfit drop จาก Night Thrower ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดได้ที่ Prison Depth ครับผม 4. Ninja Outfit drop จาก Dark Tracker ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Promenade of the Condemned ครับ 5. Ghost Outfit drop จาก Masker ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Prison Depth ครับ 6. Donatello Outfit drop จาก Scorpion ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Toxic Sewer ครับผม 7. Festive Outfit ชุดจะซ่อนอยู่ในประตู4 Boss Cell ใน biome The Cavern ต้องใช้ Garland Key เปิดครับ โดยกุญแจจะอยู่ในพื้นที่ลับ ส่วนตรงที่เป็นเพดานต้องกระโดดขึ้นไปเอาตรงจุดที่มีใบไม้เขียวๆนะ ดูตามคลิปได้เลย หลังจากได้กุญแจเอามันไปเปิดประตูในห้องของก็จะอยู่ข้างในครับ 8 Fisherman Outfit drop จาก Festering Zombie ครับ ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Ancient Sewer 9 Skeleton Outfit drop จาก Undead Archer หามันเจอไวสุดที่ biome แรกเลยครับ 10 Cardus Outfit drop จาก Lacerator ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Prison Depth ครับผม 11 Aphrodite Outfit drop จาก Bombardier ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Promenade of the Condemned ครับ 12 Shaman Outfit drop จาก Arbiter ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Cavern 13 Clown Outfit drop จาก Shocker ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Corrupt Prison ครับผม 14 Drifter Outfit drop จาก Demon ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Cavern 15 A Thousand and One Night Outfit drop จาก Bomber ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Ossuary ครับ 16 Dictator Outfit drop จาก Cannibal ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Clock Tower 17 Warrior Outfit drop จาก Protector ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Promenade of the Condemned ครับผม 18 Maid Outfit drop จาก Inquisitor ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ biome แรกครับผม 19 Neon Outfit drop จาก Kamikaze ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Toxic Sewer ครับผม 20 Bobby Outfit drop จากซอมบี้ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ biome แรกครับ 21 Demon Outfit drop จาก Slasher ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Prison Depths ครับ 22 Robin Hood Outfit drop จาก Catcher ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Graveyard ครับผม 23 Desert Dweller Outfit drop จาก Shield Bearer ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Ancient Sewer ครับผม 24 Galaxy Outfit มีอยู่แล้วไม่ต้องปลดนะตัวนี้ 25 Baguette Outfit มีอยู่แล้วไม่ต้องปลดนะตัวนี้ 26 Flying Alcoholic Outfit drop จาก Skeleton หาเจอไวสุดที่ Cavern ครับ 27 Gardener Outfit drop จาก Lore Room ใน biome Dilapidated Arboretum 28 Mushroom Boy Outfit drop จาก Jerk Shroom ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Dilapidated Arboretum ครับ 29 Mushroom King Outfit drop จาก Yeeter ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Dilapidated Arboretum ครับผม 30 Banish Outfit drop จาก Banish ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Morass of the Banished ครับผม 31 Blow Gunner Outfit drop จาก Blow Gunner หามันเจอไวสุดที่ Morass of the Banished ครับ 32 Tick Trainer Outfit drop จาก Giant Tick ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไป หามันเจอไวสุดที่ Morass of the Banished ครับผม 33 Retro Outfit มีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องปลดตัวนี้ 34 The Royal Gardener Outfit drop จากศพของ The Royal Gardener นั่นเองใน biome แรกนะ 35 HEV Outfit drop จาก Lore Room ใน biome แรกครับ 36 Kamikaze Outfit drop จาก Kamikaze หามันเจอไวสุดที่ Toxic Sewer 37 Arbalester Outfit drop จาก Demolisher หามันเจอไวสุดที่ด่านแรกในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปครับผม 38 Blade Master Outfit drop จาก Weird Warrior ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไปหามันเจอไวสุดที่ Corrupt Prison ครับ 39 Reverse Burglar Outfit มีอยู่แล้วไม่ต้องปลดนะตัวนี้ 40 Winter Outfit ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องปลด 41 Lizard Outfit drop จาก Cold Blood Guardian หามันเจอไวสุดที่ Fracture Shine นะจ๊ะ 42 Apostate Outfit drop จาก Apostate หามันเจอไวสุดที่ Undying Shore ครับผม 43 Almost Yourself Outfit drop จาก Failed Homunculi เจอมันได้ไวสุดที่ Undying Shore นะ 44 Cultist Outfit ได้จากการสิงศพใน biome Fracture Shire โดยจะสิงได้ต้องใช้ Homunculus Rune นะครับผม 45 Rocky Outfit drop จาก Stone Warden หามันเจอไวสุดที่ Fracture Shire 46 Vessel Outfit ได้จากการใช้ Poor Nail เด้งติดต่อกัน 8 ครั้งกลางอากาศโดยที่ไม่แตะพื้นเลย 47 Penitent Outfit ได้จากการใช้ Face Fact ตอนเลือดน้อย น้อยแค่ไหน ที่ลองนี่คือพี่กดจนเลือดเหลือ 1 หน่วยเลยครับ ถึงจะได้นะ 48 Luchador Outfit ได้จากการสังหาร Corpulent Zombie ด้วย The Spartan Saddle หรือ Spike Boot หรือ Hayabusa Boot หรือ Hayabusa Gauntlet ครับผม สามารถหามอนตัวนี้เจอได้ที่ Forgotten Sepulchre ครับ 49 Leather Bone Outfit ได้จากการกระทืบลงไปที่หลุมศพพิเศษ จะอยู่ใกล้กับทางเข้าไปใต้ดินใน biome Graveyard ดูตามคลิปได้เลยครับ 50 Magician Outfit ได้จากการหยิบ Hard Light Sword ในขณะที่ใส่ชุดที่ 14 คือ Drifter Outfit อยู่นะ 51 Explorer Outfit ได้จากการเล่นจบเกมโดยที่ไม่โดน damage จากกับดักเลยครับผม 52 Knight Outfit หาได้จาก Lore Room ใน biome แรกเลยครับ 53 Commando Outfit ได้จากการสังหาร Shadow Imp 2 ตัวที่เกิดจากแท่นใน biome แท่นจะเกิดขึ้นแบบสุ่มนะครับ 54 Familiar Outfit drop จากการโยนของลงไปในลาวาทำได้โดยเข้าประตูใน Prisoner Quarter จากนั้นทิ้งไอเทมที่สะพายเป้ลง แล้วใช้ Homunculus Rune โยนลงไปในลาวาครับ 55 Iron Clad Outfit ได้จากการเก็บ key item 3 ชิ้น The Emerald Key ได้จากห้อง Elite Room The Sapphire Key ได้จากแท่นเลือกไอเทมใน biome และ The Ruby Key ซื้อได้จากร้านครับผม สามารถข้าม biome เพื่อตามหา key ตัวนี้ได้นะ 56 Modern Knight Bomber Outfit ได้จากการสังหารศัตรูด้วย baseball bat ที่ถูก stun ด้วยการพังพื้นหล่นใส่หรือพังประตูครับผม 57 Zero Outfit ได้จากการสังหารศัตรูติดต่อกัน 15 ตัวด้วยการพุ่งฟันจากฮัตโตริคาตาน่าโดยไม่โดน damage เลยครับผม 58 Shovel Knight Outfit ได้จากการพังรูป Shovel Knight ในด่าน High Peak Castle ด้วย Shovel รูปมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ 59 Armor Shrimp Carcass Outfit drop จาก Armor Shrimp หามันเจอไวสุดที่ Infested Shipwreck 60 Mutineer Outfit drop จาก Mutineer หามันเจอไวสุดที่ Infested Shipwreck ครับผม 61 Delay Hedgehog Outfit จบ biome The Lighthouse ก่อน 300 วินาที เวลาจะเริ่มนับตั้งแต่เริ่มปะทะกับแคริโอพีและจะจบหลังจาก Servant ตัวสุดท้ายถูกจัดการครับผม 62 Gentleman Outfit หาได้ที่ปลายทางของ Platforming Challenge ใน The Bank ครับ 63 Robber Outfit drop จาก Agitate Pickpocket หามันเจอไวสุดที่ The Bank ครับผม 64 Bobby Outfit เจอได้ใน Lore Room ใน biome แรกเลย 65 Boss Knight Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 2 ชนะนะครับ 66 Barbarian Boss Knight Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 3 ชนะ ในระดับความยาก 3-4 Boss Cell ครับ 67 Triumphant Boss Knight Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 2 ชนะด้วยระดับความยาก 3-4 Boss Cell ขึ้นไปครับผม 68 Luminous Boss Knight Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 2 ชนะในระดับความยาก 5 Boss Cell 69 Triumph Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตูที่ 4 ชนะนะ 70 Bisonica Triumph Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 4 ชนะในระดับความยาก 3-4 Boss Cell ครับผม 71 Mentoral Triumph Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 3 ชนะโดยที่ไม่โดน damage เลยในระดับความยาก 5 Boss Cell ครับ 72 Radiant Triumph Outfit เป็นรางวัลสำหรับการเล่น Boss Rush Trial ประตู 4 ชนะโดยที่ไม่โดน damage เลยในระดับความยาก 5 Boss Cell ครับ 73 Simon Outfit หาได้จาก Lore Room ใน biome Dracula Castle 74 Alucard Outfit ได้จากการไปเจอ Alucard ใน biome Master Keep ครับ 75 Richer Outfit จบ Richer Mode โดยโหมดนี้จะเข้าไปเล่นได้ใน Dracula Castle ช่วงหลัง หลังจากปล่อย Richer ออกจากกรงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ 76 Trevor Outfit หาได้จาก Lore Room ใน biome Master Keep ก่อนจะสู้ Dracula ทางเข้าดูตามคลิปได้เลยจ้ะ 77 Sypha Outfit จะอยู่ที่เดียวกับชุด Trevor ครับ หาได้จาก Lore Room ใน biome Master Keep ก่อนจะสู้ Dracula ครับผม 78 Maria Leonard Outfit คุยกับมาเรียเลนาร์ดใน biome Castle Outskirt การจะเข้าได้ต้องได้กุญแจจากการไล่จับน้องแมวที่วิ่งไปมาในด่านนะ 79 Hector Outfit drop จาก Dire Wolf หามันเจอไวสุดที่ Castle Outskirt ครับ ในระดับความยาก 3 Boss Cell ขึ้นไป 80 Haunt Armor Outfit drop จาก Armor Knight หามันเจอไวสุดที่ Dracula Castle ครับ ชุดที่ 81 ถึง 86 จะเป็นชุด Boss The Conceit นะครับผม เริ่มเลย 81 Classic Conceit Outfit drop จาก Boss The Conceit ครับ 82 Piccolo Conceit Outfit drop จาก Boss The Conceit ในระดับความยาก 1 Boss Cell ขึ้นไป 83 Misunderstood Conceit Outfit drop จาก Boss Conceit ในระดับความยาก 2 Boss Cell ขึ้นไป 84 Ascent Conceit Outfit drop จาก Boss The Conceit ในระดับความยาก 3 Boss Cell ขึ้นไปครับ 85 Ultimate Conceit Outfit drop จาก Boss Conceit ในระดับความยาก 4 Boss Cell ขึ้นไป 86 Flawless Conceit Outfit drop จาก Boss The Conceit โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลย ชุดที่ 87-92 จะเป็นเซตชุดบอส The Conjunctivus นะครับ 87 Classic Conjunctivus Outfit drop จาก Conjunctivus ครับผม 88 Staff Conjunctivus Outfit drop จาก Conjunctivus ในระดับความยาก 1 Boss Cell ขึ้นไป 89 Enrage Conjunctivus Outfit drop จาก Conjunctivus ในระดับความยาก 2 Boss Cell ขึ้นไป 90 Revolt Conjunctivus Outfit drop จาก Conjunctivus ในระดับความยาก 3 Boss Cell ขึ้นไป 91 Legendary Conjunctivus Outfit drop จาก Conjunctivus ในระดับความยาก 4 Boss Cell ขึ้นไป 92 Flawless Conjunctivus Outfit drop จาก Conjunctivus โดยที่ชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับผม ชุดที่ 93-99 จะเป็นเซตชุดบอสมาม่าติ๊กนะครับ 93 Giant Tick Outfit drop จากมาม่าติ๊กครับผม 94 Annoy Tick Outfit drop จากมาม่าติ๊กในระดับความยาก1บอสเซลขึ้นไป 95 Irritate Tick Outfit drop จากมาม่าติ๊กในระดับความยาก2บอสเซลขึ้นไปครับ 96 Mad Tick Outfit drop จากมาม่าติ๊กในระดับความยาก3บอสเซลขึ้นไป 97 Furious Tick Outfit drop จากมาม่าติ๊กในระดับความยาก4บอสเซลขึ้นไป 98 Sacrificial Tick Outfit ได้จากการสังเวย The Mushroom Boy ในห้อง Lore Room ก่อนทางออกจาก Morass of the Banished ด้วยการกดให้น้องระเบิดตัวเองในห้อง แล้วจะได้ชุดหลังจากเข้า biome The Nest ครับ 99 Flawless Tick Outfit drop จากมาม่าทิกโดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลย ชุดที่ 100 ถึง 105 จะเป็นเซตชุดบอส Death ครับผม 100 Death Outfit drop จาก Death ครับ 101 Cold Death Outfit drop จาก Death ในระดับความยาก1บอสเซลขึ้นไป 102 Red Death Outfit drop จาก Death ในระดับความยาก2บอสเซลขึ้นไปครับ 103 Edgy Death Outfit drop จาก Death ในระดับความยาก3บอสเซลขึ้นไปครับ 104 Spectral Death Outfit drop จาก Death ในระดับความยาก4บอสเซลขึ้นไป 105 Flawless Death Outfit drop จาก Death โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับผม ชุดที่ 106 จนถึง 111 จะเป็นเซตชุด Time Keeper นะครับ 106 Classic Temporal Outfit drop จาก Time Keeper นะครับผม 107 Desert Temporal Outfit drop จาก Time Keeper ในระดับความยาก1บอสเซลขึ้นไป 108 Volcanic Temporal Outfit drop จาก Time Keeper ในระดับความยาก2บอสเซลขึ้นไป 109 Hunter Temporal Outfit drop จาก Time Keeper ในระดับความยาก3บอสเซลขึ้นไปครับ 110 Collector Temporal Outfit drop จาก Time Keeper ในระดับความยาก4บอสเซลขึ้นไปครับ 111 Flawless Temporal Outfit drop จาก Time Keeper โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับผม ชุดที่ 112 ถึง 117 จะเป็นเซตชุด The Giant นะครับ 112 Classic Giant Outfit drop จาก The Giant ครับ 113 Disappoint Giant Outfit drop จาก The Giant ในระดับความยาก1บอสเซลขึ้นไป 114 Curse Giant Outfit drop จาก The Giant ในระดับความยาก2บอสเซลขึ้นไป 115 Misunderstood Giant Outfit drop จาก The Giant ในระดับความยาก3บอสเซลขึ้นไป 116 Frustrate Giant Outfit drop จาก The Giant ในระดับความยาก4บอสเซลขึ้นไป 117 Flawless Giant Outfit drop จาก The Giant โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับ ชุดที่ 118 ถึง 123 จะเป็นเซตชุด The Scarecrow นะครับผม 118 Classic Scarecrow Outfit drop จาก The Scarecrow ครับ 119 Green Thumb Scarecrow Outfit drop จาก The Scarecrow ในระดับความยาก1บอสเซลขึ้นไป 120 Wicked Scarecrow of the West Outfit drop จาก The Scarecrow ในระดับความยาก2บอสเซลขึ้นไป 121 Cute Crow Outfit drop จาก The Scarecrow ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป 122 Gothic Scarecrow Outfit drop จาก The Scarecrow ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไป 123 Flawless Scarecrow Outfit drop จาก The Scarecrow โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับผม ชุดนี้ 124 ถึง 129 จะเป็นชุด The Hand of the King นะครับผม 124 The Hand of the King Outfit drop จาก The Hand of the King ครับ 125 Royal Hand of the King Outfit drop จาก The Hand of the King ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไป 126 Incorruptible Hand of the King Outfit drop จาก The Hand of the King ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไป 127 Faithful Hand of the King Outfit drop จาก The Hand of the King ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไปครับ 128 Devout Hand of the King Outfit drop จาก The Hand of the King ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไปครับ 129 Flawless Hand of the King Outfit drop จาก The Hand of the King โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับผม ชุดที่ 130 ถึง 135 จะเป็นเซตชุด The Servant นะครับผม 130 Servant Outfit drop จาก The Servant ครับ 131 Toxic Servant Outfit drop จาก Servant ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไป 132 Silver Servant Outfit drop จาก The Servant ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไป 133 Aurora Servant Outfit drop จาก The Servant ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป 134 King Servant Outfit drop จาก The Servant ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไป 135 Flawless Servant Outfit drop จาก The Servant โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยครับ ชุดที่ 136 ถึง 141 จะเป็นชุด The Queen นะ136 Queen Outfit drop จาก The Queen ครับ 137 White Gold Queen Outfit drop จาก The Queen ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไป 138 Cherry Blossom Queen Outfit drop จาก The Queen ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไปครับ 139 Frozen Queen Outfit drop จาก The Queen ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป 140 Spicy Queen Outfit drop จาก The Queen ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไปครับ 141 Flawless Queen Outfit drop จาก The Queen โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลยจ้ะ ชุดที่ 142 ถึง 147 จะเป็นชุด Dracula นะครับ 142 Dracula Outfit drop จาก Dracula Final Form นะครับผม 143 Matthias Conflict Outfit drop จาก Dracula Final Form ในระดับความยาก1 Boss Cell ขึ้นไป 144 Dr. Dracula Outfit drop จาก Dracula Final Form ในระดับความยาก2 Boss Cell ขึ้นไป 145 Pompous Dracula Outfit drop จาก Dracula Final Form ในระดับความยาก3 Boss Cell ขึ้นไป 146 Vigilant Dracula Outfit drop จาก Dracula Final Form ในระดับความยาก4 Boss Cell ขึ้นไปครับผม 147 Flawless Dracula Outfit drop จาก Dracula Final Form โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลย 148 King Outfit วิธีได้ชุดนี้คือต้องเอาชนะ Collector หลังจากสิง King ครับ โดยจะเริ่มจากการที่น้องพี่ต้องเอาชนะ Collector ก่อน 1 ครั้ง หลังจากนั้นวิ่งไป Throne Room ใหม่ ทุบโล่ด้วย Symmetrical Lance ที่ได้จาก Hand of the King อะเนาะ และใช้ Homunculus Rune สิง King ครับ แล้วหลังจากนั้นไปกระทืบ Collector อีกครั้งก็จะได้ชุดมาครับผม 149 White King Outfit drop จาก Collector โดยที่ต้องชนะแบบไม่โดนบอสตีเลย ชุดนี้ต้องมีชุดที่ 145 King Outfit ก่อนนะ 150 Fallen Collector Outfit drop จาก Collector ในการสังหารมันครั้งที่ 2 ครับ หมดแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยนะจ๊ะ สงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เม้นต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ แล้วจะรีบตอบครับผม แต่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะ กับผมตุ๊ตาจากช่อง taze Play Hard ก็ต้องขอลาน้องพี่ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ